สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานเกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิชาชีพเภสัชกรรม พุทธศักราช 2537 ค่ะ วันที่ประกาศใช้วันที่ 30 มิถุนา พุทธศักราช 2537 นิยามศัพท์ วิชาชีพเภสัชกรรม วิชาชีพที่เกี่ยวกับการกระทำในการเตรียมยา การผลิตยา การประดิษฐ์ยา การเลือกสรรยา การวิเคราะห์ยา การควบคุมและการประกันคุณภาพยา การปรุงและการจ่ายยา ตามใบสั่งของผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม หรือผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม เนื้อหาข้อบังคับ ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ทำการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม หรือแสดงด้วยวิธีใดๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเองมีสิทธิประกอบวิชาชีพดังกล่าว โดยมิได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาต เว้นแต่กรณีอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น 1. การประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมที่กระทำต่อตนเอง 2. นักเรียนนักศึกษา หรือผู้รับการฝึกอบรมซึ่งทำการฝึกหัดและฝึกอบรมในความควบคุมของสถาบันการศึกษาวิชาเภสัชศาสตร์ของรัฐ หรือที่ได้รับอนุญาตจากทางราชการได้จัดตั้งสถาบันทางการแพทย์ของรัฐ หรือสถาบันการศึกษา สถาบันทางการแพทย์อื่นที่คณะกรรมการรับรองทั้งนี้ ภายใต้ความควบคุมของเจ้าหน้าที่ที่ผู้ฝึกหัดหรือผู้ให้การฝึกอบรมซึ่งเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม บทกำหนดโทษ ยกตัวอย่างเช่น มาตรา 50 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 28 หรือมาตรา 44 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ บทเฉพาะกาล ผู้ใดได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนปัจจุบัน สาขาเภสัชกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการประกอบโรคศิลปะอยู่แล้วในวันที่พระราชบัญญัตินี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้ถือว่าผู้นั้นเป็นสมาชิกสภาเภสัชกรรมตามพระราชบัญญัตินี้ อัตราค่าธรรมเนียมวิชาชีพเภสัชกรรม ยกตัวอย่างเช่น ค่าขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ฉบับละ 5,000 บาท ค่าหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ฉบับละ 500 บาท ค่าหนังสืออนุมัติหรือวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ฉบับละ 2,000 บาท ค่าใบแทนใบอนุญาต ฉบับละ 500 บาท เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ โดยที่การประกอบโรคศิลปะแผนปัจจุบันสาขาเภสัชกรรมอยู่ในการควบคุมตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการประกอบโรคศิลปะ ซึ่งมีคณะกรรมการการควบคุมประกอบโรคศิลปะทำหน้าที่ควบคุมการประกอบโรคศิลปะสาขาต่างๆ ทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณ ในปัจจุบันวิชาการและเทคโนโลยีทางด้านเภสัชศาสตร์ในประเทศไทยได้เจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นอันมาก ประกอบกับจำนวนผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาเภสัชกรรมมีจำนวนมากขึ้น สมควรแยกการควบคุมการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ออกจากอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการควบคุมการประกอบโรคศิลปะ โดยจัดตั้งสภาเภสัชกรรมขึ้นทำหน้าที่ส่งเสริมและควบคุมมาตรฐานการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมได้โดยอิสระ เหมาะสมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ